มาจ้า กินข้าวนำกัน นี่ค่ะ ไตปลาแห้ง อันนี้เฮ็ดเองเด้อค่ะ ลงคลิปไปแล้วเมื่อกี้เนาะ มาซิมเลย นี่เลยค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ต้มไข่ นี่จ้ะ ปลาซาบะ ปลาซาบะชิ้นใหญ่ๆ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้อง ไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ดาว ถึงเครื่องแฮง เครื่องสมุนไพรเต็มที่แฮง ปลาตอนใหญ่ๆ แซ่บ มันเข้ากันไหมพี่น้อง กินกับผักหลายๆ มีผู้ใดอยากบ่จ้ะ เนี่ย ความซีด ความสาด เทิงบักพริก เทิงข่า เทิง โอ้ย แซ่บ ผู้ใดบ่ทันเคยลองกินเด้อ มาลองเบิ่ง มีติดเฮือนไว้จ้ะ หิวเอามาแกะกินได้เลย สำเร็จรูป ว่าสิเฮ็ดขายแหมพี่น้อง อยากมีรายได้ ถ้าเอาเงินกับพี่หมากก็จะแม่นยากยากเนาะ ยามใดเขาสิให้ดอก ก็เลยอยากเฮ็ดของขาย มีพี่น้องอยากอุดหนุนบ่จ้า มาอุดหนุน Sunita แหน่เด้อ ซุมื้อนี้สิบ่มีเงินใช้แล้วจ้า มาพี่น้อง กินข้าว เดี๋ยวถ้าเฮ็ดขายมื้อใดสิแจ้งในเฟซเด้อค่ะเด้อ สิแจ้งหน้าโปรไฟล์เด้อ ฝากพี่น้องอุดหนุนแหน่เด้อค่ะ